มีอาชีพหลักก็คือเป็นข้าราชการครูนะครับ และก็ได้มาทำเป็นอาชีพเสริมขึ้นมาก็คือการ เพาะเลี้ยงแหนแดงนะครับ เพื่อเป็นรายได้เสริมให้กับครอบครัวนะครับ มีอาชีพรับราชการครูนะครับ ปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่โรงเรียนกมลาไสยนะครับ มีอาชีพหลักก็คือเป็นข้าราชการครูนะครับ และก็ได้มาทำเป็นอาชีพเสริมขึ้นมาก็คือการ เพาะเลี้ยงแหนแดงนะครับ เพื่อเป็นรายได้เสริมให้กับครอบครัวนะครับ ก็ถือว่าเราใช้เวลาว่าง จากการปฏิบัติหน้าที่ปกติ เป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์และก็หลังเลิกงานมาดูแลในฟาร์มของเรานะครับ
แหนแดงเนี่ยคิดยังไงถึงเลี้ยงแหนแดง
แหนแดงก็เกิดจากแนวความคิดว่า เกษตรกรทำยังไงถึงจะอยู่รอดได้ในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ ก็เลยต้องหาแนวทาง ปัจจัยสำคัญเลยในการผลิต ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงสัตว์หรือการปลูกพืชนะครับ ปัจจัยสำคัญเลยก็คือวัตถุ หรือต้นทุนในการที่จะนำไปเป็น ลงทุนในการผลิตต้นทุนในการผลิตนะครับ ถ้าเป็นการปลูกพืชก็จะต้องใช้ปุ๋ยนะครับ แหนแดงก็เป็นคำตอบหนึ่งที่สามารถนำไปใช้ทำเป็นปุ๋ยพืชสดนะครับ ในการที่จะ ไปทำเป็นปุ๋ยเพื่อบำรุงพืชของเราไม่ว่าจะเป็นไม้ผลไม้ดอกหรือไม้ผลนะครับ ก็สามารถนำไปทำเป็นปุ๋ยพืชสดได้ และสำหรับเกษตรกรที่ปลูกข้าวนะครับปลูกข้าวก็ สามารถนำแหนแดงนั้นไปเพาะเลี้ยงในแปลงนาปลูกข้าว เพราะว่าแหนแดงจะมี ความสามารถในการตรึงธาตุไนโตรเจนที่มีอยู่ในดิน ก็คือจะคลุมผิวน้ำ ตรึงธาตุให้กับรากของข้าวนะครับที่มีไนโตรเจนอยู่ตรงนั้น และก็จะช่วยคลุมพวกวัชพืชอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นหญ้าหรือ ต้นข้าวที่ชาวบ้านเรียกว่าข้าวดีดนะครับ ที่มากับรถเกี่ยวข้าว ถ้าเรา ปล่อยแหนแดงไปไว้ในแปลงนา ก็จะทำให้สามารถที่จะคุมไม่ให้พืชที่ไม่ประสงค์นั้นขึ้นมาได้นะครับ
การเลี้ยงแหนแดงเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยมีการต่อยอดไปถึงไหนยังไงแล้วครับ
แหนแดงตอนนี้เบื้องต้นก็คือว่าเราจะ เน้นเรื่องการให้ความรู้เชิงวิชาการ เพราะว่าเราเป็น อาชีพครูก็คือเป็นนักวิชาการนะครับที่จะต้องให้ความรู้ กับลูกศิษย์กับชุมชนที่มาขอคำแนะนำขอความรู้ การแหนแดงที่จะไปต่อยอดก็คือว่าการทำเป็นอาชีพนะครับ หนึ่งถ้าทำเป็น งานอิสระหรือเป็นอาชีพเสริมก็ได้ แต่ถ้าจะต่อยอดไปทำเป็นอาชีพหลักเพื่อที่จะไปสนับสนุน การ บริหารจัดการฟาร์มอย่างเช่น ฟาร์มที่เลี้ยงไก่ หรือเลี้ยงหอยชนิดต่างๆนะครับ หอยชนิดต่างๆนั้นจะ ชอบ แหนแดงนะครับ แล้วก็ สามารถกินแหนแดงได้แล้วก็เจริญเติบโตสามารถนำไป ผลผลิตไปจำหน่ายได้อย่างเช่นมีกลุ่มลูกค้าผู้เลี้ยงหอยเชอรี่ หอยขมและก็หอยปังนะครับที่เป็นลูกค้า ประจำในฟาร์มของเรานะครับ
ตอนนี้เนี่ยแหนแดงของเราทราบว่ามีการเอาไปต่อยอดในการเลี้ยงไก่
ใช่ครับไปเลี้ยงไก่ แล้วก็ไปทำปุ๋ยพืชสดนะครับ
สามารถที่จะลดค่าใช้จ่ายได้มากไหมฮะในการเอาไปผสมอาหารแหน
ลดค่าใช้จ่ายได้ถามว่าถ้าเทียบเป็นสัดส่วนนะครับ ถ้าเทียบเป็น ต้นทุนต่อ100 บาทนะครับ หรือ ถ้าเราลงทุนกับสมมติตอนนี้ผมเลี้ยงไก่อยู่100 ตัว นะครับ ผมจะต้องถ้าเลี้ยงด้วย อาหารข้นอย่างเดียวนะครับ1 วัน ไก่ของผมต่อ1มื้อไก่จะต้อง ทานอาหารที่เป็นอาหารข้น คาบละ5 กิโลกรัม ซึ่งกิโลกรัมหนึ่งก็ ไม่ใช่ถูกนะครับ14 บาทถึง15 บาทนะครับ ก็รวมแล้วก็จะตกไป ก็จะเกือบร้อยนะครับ แต่ถ้าผมนำมาเลี้ยงไก่ ผมเลี้ยงไก่ตอนนี้ประมาณ100 ตัวถ้าผมมีแหนนะครับ ผมใช้แหนแค่4 กิโล ผมใช้อาหารข้น ครึ่งกิโล นะครับครึ่งกิโลกรัม แล้วก็รำประมาณ1 กิโล 1 กิโลกรัมแล้วก็ ปลายข้าวประมาณเศษ3/4 กิโลนะครับก็ถือว่าไม่ถึงกิโล เราสามารถนำไปเลี้ยงไก่ต่อ1มื้อได้ซึ่งคำนวณเป็นต้นทุนแล้ว ถ้าเราไปเปรียบเทียบกับอาหารข้นอย่างเดียวซึ่งเราลงทุนไป เกือบจะ5 กิโลเกือบกิโลละ20ก็เกือบร้อยนะครับ ตอนนี้เราก็ลดลงมาเหลืออยู่ที่ประมาณสัก ไม่ถึงร้อยนะครับก็อยู่ประมาณ30 กว่าบาทในค่าใช้จ่ายหรือไม่ถึงนะครับ
ก็ถือว่าลดต้นทุนเยอะเลย
ถ้า ลดต้นทุนได้เยอะเพราะว่าแหนเราก็ไม่มีต้นทุนอะไรแหนก็เลี้ยงตามธรรมชาติ ก็มีปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไรที่เป็นอาหารของเขาและก็น้ำธรรมชาติที่เราไม่ได้ไปซื้อ นะครับ แล้วก็ปุ๋ยคอกที่เป็นปุ๋ย มูลสัตว์ที่เป็นขี้วัวหรือขี้หมูแห้งนะครับที่เรานำมาใช้ในฟาร์มของเราตอนนี้
กลับมาที่แหนแดงแหนแดงเนี่ย มีศัตรูมันไหมตามธรรมชาติ
ก็มีทุกอย่างนะครับพืชที่เป็นพืชแมลงมันก็จะมีศัตรูของเขาอยู่ไม่ว่า โดยเฉพาะพวกผีเสื้อ กลางคืน จะเป็นตัวที่ สามารถที่จะมาวางไข่ได้ที่แหนแดงเราได้เป็นอย่างดี ช่วงที่เป็นหนอนนี่แหละสำคัญเขาจะต้องหาอาหารเพื่อที่จะให้เขาเจริญเติบโต ไปเป็นผีเสื้อต่อไปเพราะฉะนั้นเขาต้อง กินแหนแดงของเราแล้วก็ไปสร้างให้เป็นฝัก นะครับแหนแดงจะประสบปัญหาเรื่องการเจอกับหนอนผีเสื้อ ที่มาวางไข่ แล้วก็เป็นตัวหนอนตัวหนอนก็จะสร้างฝักเพื่อที่จะเพาะตัวเขาก็จะใช้แหนนี่แหละ เป็นฝักของเขาทำให้แหนแดงน้อยไม่เจริญเติบโต เกษตรกรก็จะประสบปัญหาแล้วไปต่อไม่ได้นะครับ แต่ในบ่อแหนแดงของเราวันนี้ เราจะไม่มีปัญหาเรื่องหนอนผีเสื้อเนื่องจากว่าเราดูแลเป็นอย่างดีถ้าเราเห็นหนอนเราก็ อาจจะตักในส่วนนั้นไปเลี้ยงไก่หรือไปทำปุ๋ยนะครับ แล้วก็เราไม่ตัก ให้หมดนะครับเวลาเราตักแหนเราก็ต้อง เหลือไว้ เพื่อที่จะให้เขาเจริญเติบโตแล้วก็ ขยายพันธุ์ในตัวเขาเองอยู่ตรงนี้นะครับ
มีวิธีแก้ไหมครับ
ของหนอนใช่ไหมครับ
ครับ
ที่เราแก้ตอนนี้เราจะใช้วิธีธรรมชาติส่วนใหญ่เราจะไม่ใช้สารเคมีนะครับ ก็มีพยายามจะเอาน้ำส้มควันไม้แต่ก็ลองแล้วก็ได้ผลระดับหนึ่งแต่ว่าก็ต้อง ใช้เวลากับนั้นพอสมควร แต่ที่เราใช้ที่ฟาร์มของเรานะครับเราจะมีเขาเรียกว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงซึ่งผมจะได้ ทำไว้ตลอดนะครับ นอกจากจะเป็นอาหารของแหนแดงเราแล้วนะครับ ก็ยังจะเป็นตัวสารตัวหนึ่งที่แมลงไม่ชอบนะครับเนื่องจากเขาจะมีกลิ่นที่ออกไปทางฉุนแล้วก็ออกกลิ่นที่แมลงอาจจะไม่ชอบนะครับ
สรุปอีกท้ายนิดนึงว่าแหนแดงสามารถสร้างคุณประโยชน์มากมายมีอะไรอยากจะฝากถึงเกษตรกรทั้งมือใหม่และมือเก่า
อย่างที่ผมกล่าวตอนแรกว่าการที่จะลงมือในการทำอาชีพทางการเกษตรเราต้องมองไปที่ต้นทุนในการผลิตเป็นอันดับแรกนะครับ เพราะว่าต้นทุนทางการเกษตรทุกวันนี้ค่อนข้างจะสูง ไม่ว่าจะเป็น สำหรับเกษตรกรที่ เลี้ยงสัตว์ก็ดีที่ปลูกพืชก็ดี ถ้าเลี้ยงสัตว์ก็ต้องเป็นหาอาหารสัตว์ที่ลดต้นทุน แหนแดงก็เป็น พืชที่ให้โปรตีนสูงชนิดหนึ่งก็คือ 21% ถึง 30% แล้วแต่การเพาะเลี้ยงว่าเราเลี้ยงได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ
ผมสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่หนีโควิดมาอยากจะมาหาความรู้สามารถมาติดต่อได้ที่ไหนครับ
ก็ติดต่อได้ที่ถ้าเป็นในโซเชียลนะครับก็ติดต่อที่เพจแหนแดงกาฬสินธุ์นะครับ search เข้าไปที่เพจแหนแดงกาฬสินธุ์ ก็จะมีเบอร์โทรศัพท์อยู่นะครับก็คือเบอร์ 0955571545 แล้วก็มีการ ใส่ ID Line ก็เป็นหมายเลขโทรศัพท์ 0955571545 และก็ให้ทัก inbox ใน Message ของ Messenger ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ